สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสถิติที่ใช้ในการทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากรค่ะ ซึ่งประชากรทั่ว ๆ ไปมักจะมีขนาดใหญ่จึงจำเป็นต้องอาศัยคุณลักษณะของตัวอย่าง มาวิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจ แล้วนำผลที่ได้จากตัวอย่างนั้นไปสรุปผลอ้างอิงเกี่ยวกับคุณลักษณะของประชากรว่าเป็นอย่างไร การศึกษาจากตัวอย่างซึ่งสุ่มจากประชากรนั้นต้องสามารถแสดงคุณลักษณะของประชากรได้ดีอย่างแท้จริงด้วยวิธีการทางสถิติที่กล่าวมาข้างต้น จึงเรียกว่าการอนุมานทางสถิติ สามารถแบ่งออกได้ 2 ลักษณะดังนี้ค่ะ 1. การประมาณค่าทางพารามิเตอร์ 2. การทดสอบสมมติฐาน ดังรูปภาพค่ะ 1. การประมาณค่าพารามิเตอร์ เป็นวิธีการที่ประมาณค่าพารามิเตอร์ หรือค่าที่ได้จากประชากรโดยอาศัยการเก็บรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง แล้วใช้ค่าสถิติที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างมาประมาณค่าพารามิเตอร์ นั้นโดยอาศัยความน่าจะเป็นและการแจกแจงของกลุ่มตัวอย่าง ดังนั้นในการประมาณค่าพารามิเตอร์จะต้องเกี่ยวข้องกับตัวประมาณและค่าประมาณ โดยตัวประมาณคือตัวสถิติที่ใช้ประมาณค่าพารามิเตอร์ ส่วนค่าประมาณคือค่าสถิติ คือค่าที่เป็นตัวเลขของสถิติที่คำนวณได้จากกลุ่มตัวอย่างคุณสมบัติของตัวประมาณที่ดี 1. เป็นตัวประมาณที่ไม่เอนเอียง คือค่าคาดหวังของตัวสถิติต้องเท่ากับค่าพารามิเตอร์ 2. เป็นตัวประมาณที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ตัวประมาณที่ไม่เอนเอียง ค่าพารามิเตอร์อาจมีได้หลายค่า แต่ตัวประมาณที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด คือตัวประมาณไม่เอนเอียง และยังมีความแปรปรวนน้อยที่สุด 3. เป็นตัวประมาณที่คงเส้นคงวา ถ้าตัวอย่างมีขนาดใหญ่ขึ้นจะได้ว่าค่าสถิติจะมีค่าเข้าใกล้พารามิเตอร์ การประมาณค่าพารามิเตอร์มีการประมาณได้ 2 แบบ 1. เป็นการประมาณแบบจุด 2. เป็นการประมาณแบบช่วง
การประมาณค่าแบบจุดนะคะ เป็นการประมาณค่านะคะ โดยใช้ค่าสถิตินะคะ เพียงค่าเดียวของตัวประมาณนะคะ ของค่าพารามิเตอร์ เช่น ค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะ ยกให้เป็น x bar ค่ะ เป็นค่าประมาณนะคะ ค่าเฉลี่ยของประชากร มิวนะคะ ค่าสัดส่วนของตัวอย่าง p เป็นค่าประมาณของสัดส่วนของประชากรนะคะ เป็นต้นค่ะ การประมาณค่าแบบจุดนะคะ เป็นการหาค่าประมาณนะคะ ที่คำนวณได้ค่อนข้างง่าย แต่ว่ามีความคลาดเคลื่อนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องจากเป็นการใช้ค่าเดียวนะคะในการประมาณ และเป็นค่าที่คำนวณจากข้อมูลนะคะของตัวอย่าง ซึ่งถือว่าอาจเป็นตัวแปรนะคะที่มีค่าผันไปตามกลุ่มนะคะของตัวอย่างที่สุ่มมาได้สำหรับประชากรประชากรหนึ่งนะคะ อาจจะมีกลุ่มตัวอย่างได้หลายชุด ดังนั้นเนี่ยในแต่ละชุดนะคะ ก็จะมีค่าประมาณของแต่ละกลุ่ม และค่าประมาณนี้นะคะ ก็จะอาจจะมีค่าพารามิเตอร์ที่เท่ากันนะคะหรือว่าไม่เท่ากันก็ได้ค่ะ การประมาณค่าแบบช่วงนะคะ เป็นการประมาณค่าพารามิเตอร์ที่อยู่ในช่วง2ค่านะคะ โดยตัวเลขเนี่ยจะบอกค่าที่ต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็ค่าที่สูงที่สุดของค่าประมาณนะคะ เช่น a เนี่ยน้อยกว่าเซตานะคะ แล้วก็น้อยกว่า b หมายความว่าค่าพารามิเตอร์นะคะ จะมีค่าอยู่ในช่วงระหว่าง a ถึง b ช่วงที่หามาได้แล้วนะคะ ต้องเป็นช่วงที่เชื่อมั่นว่าได้ค่าพารามิเตอร์ที่สนใจ จะอยู่ในช่วงนี้ด้วย โดยกำหนดระดับของความเชื่อมั่นนะคะ เรียกการประมาณค่าช่วงนี้ว่าช่วงความเชื่อมั่น และช่วงพารามิเตอร์นะคะ แต่ละครั้งเนี่ยจะต้องเป็นช่วงที่แคบ เรียกว่าสัมประสิทธิ์ความเชื่อมั่น ส่วนค่าอัลฟานะคะ เรียกว่าระดับนัยสำคัญ
2. การทดสอบสมมติฐาน เป็นวิธีการที่ต้องอาศัยข้อมูลจากตัวอย่างที่สุ่มจากประชากร มาช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับข้อสันนิษฐานที่ว่า ค่าพารามิเตอร์ของประชากรดังกล่าวนั้น มีค่าเป็นดังที่คาดไว้หรือไม่ โดยในกระบวนการทดสอบสมมติฐานก็จะมีทางเลือกให้ 2 ทาง คือ การตัดสินใจยอมรับสมมติฐาน และการตัดสินใจปฏิเสธสมมติฐาน ในการตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งนั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ได้จากตัวอย่าง และวิธีการทางสถิติที่นำมาใช้ 2.1 สมมติฐานทางสถิติ เป็นข้อสมมติ ความเชื่อ หรือเป็นข้อสรุปที่กล่าวอ้างเกี่ยวกับลักษณะของประชากรที่เราสนใจ ซึ่งก็หมายถึงค่าพารามิเตอร์ โดยอาจจะมีกลุ่มเดียวหรือหลายกลุ่มขึ้นไป อาจจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ได้
2.2 การกำหนดสมมติฐานการทดสอบทางสถิติ สมมติฐานที่จะต้องกำหนดเพื่อใช้ในการทดสอบประกอบด้วยสมมติฐาน 2 ชนิดคือ 1. สมมติฐานหลัก เป็นข้อสมมติที่เกี่ยวกับลักษณะประชากรกำหนดขึ้นเพื่อทดสอบ ใช้ Thanyalak แทนด้วย H0 โดยลักษณะของ H0 จะเป็นการระบุค่าพารามิเตอร์ ว่ามีค่าเท่ากับค่าใดค่าหนึ่งอย่างแน่นอน หรือมีค่าเท่ากันในระหว่างค่าพารามิเตอร์ 2. สมมติฐานรอง เป็นข้อสมมติเกี่ยวกับลักษณะของประชากรที่กำหนดขึ้นเพื่อทดสอบ ใช้ Thanyalak แทนด้วย H1 โดยสัญลักษณ์ของ H1 จะต้องเป็นพารามิเตอร์เดียวกับที่ H0 แต่มีค่าของพารามิเตอร์ที่ตรงกันข้ามกับ H0 โดยจะระบุค่าของพารามิเตอร์ H1 เป็นช่วงซึ่งอาจไม่เท่ากับ มากกว่า หรือน้อยกว่าค่ะ เมื่อกำหนดสมมติฐานหลักและสมมติฐานรองแล้ว ขั้นตอนการทดสอบสมมติฐานต่อมาก็คือ จะต้องใช้ข้อมูลจากตัวอย่างเพื่อช่วยในการตัดสินใจเลือกว่าจะยอมรับ H0 หรือจะปฏิเสธ H0 และในการสรุปผลการทดสอบไม่ว่าจะเป็นการยอมรับ H0 หรือการปฏิเสธ H0 ก็เป็นการตัดสินใจที่อาจเกิดข้อผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนได้ เนื่องจากการตัดสินใจดังกล่าว ได้กระทำโดยอาศัยข้อมูลของตัวอย่างเท่านั้น ดังนั้นการตัดสินใจอาจจะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงของพารามิเตอร์จากประชากรได้ค่ะ
2.3 ความคลาดเคลื่อนจากการตัดสินใจในการทดสอบสมมติฐาน ในการทดสอบสมมติฐาน ผลการทดสอบอาจจะยอมรับหรือว่าปฏิเสธ H0 ก็ได้ อย่างไรก็ดี ผลการทดสอบนี้เป็นจริงที่ระดับความเชื่อมั่นที่กำหนดไว้เท่านั้น นั่นคือถ้าผลการทดสอบยอมรับ H0 แสดงว่าผลการทดสอบนี้ถูกต้อง ถ้า H0 เป็นจริง แต่ถ้า H0 เป็นเท็จก็อาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการทดสอบนั้นเกิดขึ้นค่ะ แต่เช่นเดียวกันถ้าผลการทดสอบปฏิเสธ H0 ก็แสดงว่าผลการทดสอบนี้จะถูกต้อง ถ้าหาก H0 เป็นเท็จ แต่ถ้า H0 เป็นจริง ก็อาจจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนในการทดสอบนี้ได้ค่ะ ความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นในการทดสอบสมมติฐานนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ นั่นก็คือ 1. ความคลาดเคลื่อนชนิดที่ 1 นะคะ หมายถึง ความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นจากการปฏิเสธ H0 ทั้งที่ H0 เป็นจริง โดยกำหนดให้ A เป็นค่าความน่าจะเป็นที่ยอมให้เกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นค่ะ และค่า a ที่นิยมใช้ในการทดสอบมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ a เท่ากับ 0.05 และ a เท่ากับ 0.01 ค่ะ 2 นะคะ ก็คือความคลาดเคลื่อนชนิดที่ 2 ค่ะ หมายถึงความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากการยอมรับ H0 เมื่อ H0 เป็นเท็จ โดยกำหนดให้ b เป็นความน่าจะเป็นที่ยอมให้เกิดความคลาดเคลื่อนนี้ขึ้นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ตารางนะคะที่เอาไว้ดูความสัมพันธ์ของความคลาดเคลื่อนทั้งสองชนิดค่ะ สรุปได้ดังตารางตรงข้างล่างนี้เลยนะคะ 2.4 ขั้นตอนการทดสอบสมมติฐานทางสถิติค่ะ 1. กำหนดสมมติฐานหลัก H0 แล้วก็สมมติฐานรอง H1 ค่ะ 2. กำหนดระดับนัยสำคัญ A 3. เลือกค่าทดสอบสถิติที่เหมาะสมกับค่าพารามิเตอร์ที่ต้องการทดสอบ และคำนวณค่าสถิติจากตัวอย่างที่สุ่มได้ 4. กำหนดบริเวณอาณาเขตวิกฤต หรือเขตปฏิเสธ สมมติฐานหลักศูนย์ 5. สรุปผลการทดลอง โดย ถ้าค่าทดสอบสถิติตกอยู่ในเขตวิกฤต ซึ่งเป็นเขตที่ปฏิเสธ H0 แสดงว่าผลการทดสอบจะปฏิเสธ H0 แล้วจะยอมรับ H1 แต่ถ้าค่าทดสอบสถิติตกอยู่ในนอกเขตวิกฤต แสดงว่าผลการทดสอบจะยอมรับ H0 และเขตวิกฤตจะแสดงอยู่ ใต้พื้นที่ โค้งของการแจกแจงที่เกี่ยวข้องกับค่าสถิติ ที่เป็นตัวประมาณของพารามิเตอร์ที่ทดสอบ โดยเขตวิกฤตจะอยู่ปลายโค้งด้านขวาหรือด้านซ้าย หรือว่าทั้งสองด้านของการแจกแจงนั้นเสมอค่ะ โดยพื้นที่จะขึ้นอยู่กับค่า A ที่กำหนดใช้ในการทดสอบสำหรับลักษณะของเขตวิกฤต เป็นอย่างไรนั้นก็จะขึ้นอยู่กับการกำหนด H1 โดยอยู่ที่ความต้องการของผู้วิจัยว่าต้องการทดสอบ ทางเดียวหรือสองทาง และการกำหนด H1 ก็จะมีผลต่อการกำหนดวิกฤตดังนี้ ให้เซตาหมายถึงพารามิเตอร์ใด ๆ ที่ต้องการทดสอบ และเซตา0หมายถึงค่าคงที่ ถ้า H1 คือเซตาไม่เท่ากับเซตา0เขตวิกฤตหรือบริเวณการปฏิเสธจะอยู่ส่วนปลายทั้งสองข้าง ของโค้งการแจกแจง โดยมีพื้นที่ด้านละเท่ากับ A2 มีค่าวิกฤต 2 ค่า การทดสอบที่กำหนด H1 ในลักษณะนี้จะเป็นการทดสอบแบบ 2 ทางค่ะ ตามรูป ถ้า H1 คือเซตามีค่ามากกว่าเซตา0เขตวิกฤตหรือบริเวณการปฏิเสธจะอยู่ส่วนปลายทั้งหมด ด้านขวาของโค้งการแจกแจง มีพื้นที่เท่ากับ A มีค่าวิกฤต 1 ค่า การทดสอบที่กำหนด H1 ในลักษณะนี้จะเป็นการทดสอบแบบทางเดียวค่ะ ตามรูปเลย ถ้า H1 คือเซตามีค่าน้อยกว่าเซตา0เขตวิกฤตหรือบริเวณการปฏิเสธจะอยู่ส่วนปลายทั้งหมดทางด้านซ้ายของโค้งการแจกแจง มีพื้นที่เท่ากับ A มีค่าวิกฤต 1 ค่า การทดสอบที่กำหนด H1 ในลักษณะนี้จะเป็นการทดสอบแบบทางเดียวค่ะ
5.2 การอนุมานค่าเฉลี่ยของประชากร 1 กลุ่ม 2.2.1 การแจกแจงค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง 1 กลุ่ม จากประชากรขนาด n ซึ่งมีค่าเป็น x 1 x 2ถึง xn ตามลำดับ โดยมีค่าเฉลี่ยของประชากรคือมิวเท่ากับซิกมากำลัง n xi i เท่ากับ 1 ส่วนด้วย n ความแปรปรวนของประชากรคือซิกมากำลังสองเท่ากับซิกมากำลัง n xi ลบมิวทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n ถ้าทำการสุ่มตัวอย่างขนาด n จากประชากรข้างต้น จะได้ค่าเฉลี่ยของตัวอย่างคือ x bar เท่ากับซิกมากำลัง n xi ส่วนด้วย n ความแปรปรวนตัวอย่างคือ s กำลังสองเท่ากับซิกมากำลัง n xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n ลบ1จะพบว่าค่าเฉลี่ยของตัวอย่างสามารถมีได้หลายค่า ขึ้นอยู่กับค่าสังเกตของชุดตัวอย่างที่สุ่มมา ซึ่งค่าเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถหาการแจกแจงของค่าเฉลี่ยของตัวอย่างได้ พิจารณาจากตัวอย่างต่อไปนี้ สุ่มตัวอย่างขนาด n เท่ากับ 2 จากประชากรขนาด n เท่ากับ 4 ที่มีค่าสังเกตเป็น 1 3 5 7
ให้มิวแทนค่าเฉลี่ยของประชากร มิวเท่ากับ1บวก3บวก5บวก7ส่วนด้วย4เท่ากับ4ซิกมากำลังสองแทนความแปรปรวนของประชากรซิกมากำลังสองเท่ากับ1กำลังสองบวก3กำลังสองบวก5กำลังสองบวก7กำลังสองส่วนด้วย4ลบ16ส่วน4ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ5ถ้าสุ่มตัวอย่างแบบซ้ำกันได้ขนาด 2 จากประชากรนี้ ชุดของจำนวนตัวอย่างที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ 16 ชุด คำนวณค่าเฉลี่ยตัวอย่างแต่ละชุดได้ดังนี้นำค่า x bar ที่เป็นไปได้ทั้งหมดมาแจกแจงความถี่ได้ดังนี้ ให้มิว x bar แทนค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยของตัวอย่างมิว x bar เท่ากับ summation f x bar ส่วนด้วย summation f เท่ากับ 64 ส่วน 16 เท่ากับ 4 เท่ากับมิว จะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยของ x bar เท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากร
ให้ซิกมากำลังสอง x bar แทนความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยของตัวอย่างซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับ summation f x bar ลบมิว x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย summation f เท่ากับ summation f x bar กำลังสองส่วนด้วย summation f ลบมิว x bar กำลังสองเท่ากับ 296 ส่วน 16 ลบ 64 ส่วน 16 ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 2.5 เท่ากับซิกมากำลังสองลบ n เท่ากับ5ส่วน2เท่ากับ 2.5 จะเห็นว่าความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง กรณีสุ่มตัวอย่างขนาด n จากประชากรขนาด n แบบใส่คืนซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วนด้วย n ค่าเฉลี่ยของตัวอย่างจะมีค่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยประชากร จึงเป็นเหตุผลที่ใช้ค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง เป็นตัวประมาณค่าเฉลี่ยของประชากร ถ้าสุ่มตัวอย่างขนาด n จากประชากรที่เป็นประชากรอนันต์ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยมิวค่าความแปรปรวนซิกมากำลังสองจะได้ค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง มีการแจกแจงเข้าใกล้การแจกแจงแบบปกติด้วยค่าเฉลี่ย มิว x bar เท่ากับมิวความแปรปรวนซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วนด้วย n หรือ x bar ลบ n มิว x bar เท่ากับมิวซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วนด้วย n ของทั้งหมด จากที่ได้กล่าวมาเมื่อสุ่มตัวอย่างจากประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติ สามารถสรุปการแจกแจงค่าเฉลี่ยของตัวอย่างได้เป็นกรณีต่างๆ ดังต่อไปนี้
กรณีที่ 1 เมื่อทราบค่าความแปรปรวนของประชากร ซิกมายกกำลังสอง ค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง x bar จะมีการแจกแจงแบบปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง ดังตัวอย่างนี้ค่ะ กรณีที่ 2 เมื่อทราบค่าความแปรปรวนของประชากร ซิกมายกกำลังสอง และสุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่ วงเล็บเปิด n มากกว่าหรือเท่ากับ 30 วงเล็บปิด ค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง x bar จะมีการแจกแจงแบบปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง ดังตัวอย่างที่ 2 กรณีที่ 3 เมื่อไม่ทราบค่าความแปรปรวนของประชากร ซิกมายกกำลังสอง และสุ่มตัวอย่างขนาดเล็ก วงเล็บเปิด n น้อยกว่า 30 วงเล็บปิด ค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง x bar จะมีการแจกแจงแบบ t Student Distribution โดยมีดีกรีความเป็นอิสระ Degree of Freedom หรือ df เขียนแทนด้วย v ดังตัวอย่างนี้ค่ะ
คุณสมบัติของการแจกแจงแบบที่กำหนดให้ t เป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องที่มีการแจกแจงแบบ t ดังนั้นการแจกแจงแบบ t จึงมีลักษณะคล้ายกับการแจกแจงแบบปกติมาตรฐาน โดยมีเส้นโค้งของการแจกแจงเป็นรูประฆังคว่ำที่มีลักษณะสมมาตรที่มีค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์เช่นเดียวกับเส้นโค้งของการแจกแจงแบบปกติมาตรฐาน แต่เส้นโค้งของการแจกแจงแบบ t จะมีหลายรูปแบบซึ่งขึ้นอยู่กับค่าดีกรีความเป็นอิสระ ถ้าดีกรีความเป็นอิสระมีค่ามาก รูปโค้งของการแจกแจงแบบ t ก็จะเป็นรูปโค้งที่โด่งกว่ารูปโค้งที่ดีกรีความอิสระน้อย ดังนั้นเมื่อ n มีค่ามากๆเข้าสู่อนันต์ การแจกแจงแบบ t จะมีค่าเข้าใกล้กับการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานได้ การหาความน่าจะเป็นของการแจกแจงแบบ t สามารถหาได้โดยการเปิดตารางการแจกแจงแบบ t จากภาคผนวกหรือตารางสถิติได้ โดยมีค่าความน่าจะเป็นดังรูป สำหรับกรณีที่มีประชากรไม่ได้มีการแจกแจงแบบปกติ หรืออาจจะไม่ทราบการแจกแจงของประชากรว่ามีการแจกแจงแบบใด แต่ถ้าสุ่มตัวอย่างที่มีขนาดใหญ่ การแจกแจงของค่าเฉลี่ยของตัวอย่างก็สามารถหาได้โดยทฤษฎีลิมิตเข้าสู่ส่วนกลาง
ทฤษฎีลิมิตเข้าสู่ส่วนกลาง ถ้าสุ่มตัวอย่างขนาด n จากประชากร n ที่ไม่ได้มีการแจกแจงแบบปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเป็นมิว และมีความแปรปรวนเป็นซิกมากำลังสอง ถ้าตัวอย่างนั้นมีขนาดใหญ่ n ถึง infinity การแจกแจงค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง x bar ก็จะมีการแจกแจงใกล้เคียงกับการแจกแจงแบบปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างคือมิว x bar เท่ากับมิว และความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างคือซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วน n หรือ x bar นิเศษ n วงเล็บมิว x bar เท่ากับมิวซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วน n ดังนั้น z เท่ากับ x bar ลบมิว x bar ส่วนซิกมา x bar เท่ากับ x bar ลบมิวส่วนซิกมาหาร รูท n กรณีที่ทราบความแปรปรวนของประชากร z เท่ากับ x bar ลบมิวส่วน s หารรูท n กรณีไม่ทราบความแปรปรวนของประชากร โดย z ลบ n เท่ากับ 0 หรือ 1 5.2.2 การประมาณค่าเฉลี่ยของประชากร 1 กลุ่ม ถ้าสุ่มตัวอย่างขนาด n จากประชากรขนาด n ซึ่งมีค่าเฉลี่ยมิว มีความแปรปรวนซิกมากำลังสอง จะได้ค่าเฉลี่ยของตัวอย่างมีการแจกแจงเข้าใกล้กับการแจกแจงแบบปกติ ด้วยค่าเฉลี่ยมิว x bar เท่ากับมิว ความแปรปรวนซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วน n หรือ x bar นิเศษ n วงเล็บมิว x bar เท่ากับมิวซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วน n และในการประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรมิว ค่าสถิติที่ใช้เป็นตัวประมาณของมิวคือ ค่าเฉลี่ยของตัว x bar จากที่ได้กล่าวมา เมื่อสุ่มตัวอย่างจากประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติ สามารถสรุปการประมาณแบบช่วงของค่าเฉลี่ยของประชากร 1 กลุ่มนี้ได้ จากกรณีต่างๆ ดังนี้ค่ะ
กรณีที่ 1 เมื่อทราบค่าความแปรปรวนของประชากรซิกมากำลังสอง ค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง x bar จะมีการแจกแจงแบบปกติโดยมีค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยของตัวอย่างมิว x bar เท่ากับมิว และความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยของตัวอย่างซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วน n หรือ x bar ประมาณ n วงเล็บเปิดมิว x bar เท่ากับมิว คอมมาซิกมากำลังสอง x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วน n วงเล็บปิด ดังนั้นจะได้ z เท่ากับ x bar ลบมิว x bar ส่วนซิกมา x bar เท่ากับ x bar ลบมิวส่วนซิกมาหารรูท n โดย z ประมาณ n พิจารณาความน่าจะเป็นที่ z มีค่าอยู่ระหว่าง z เท่ากับลบ z เอลฟาหารสองและ z เท่ากับ z เอลฟาหารสอง
ผลสรุปนะคะ การอธิบายหรือสรุปลักษณะของประชากรโดยใช้ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างนี้ เรียกว่าการอนุมานทางสถิติ Inferential Statistics หรือการสรุปค่าพารามิเตอร์จากค่าสถิติ การอนุมานทางสถิติที่อาศัยข้อกำหนดหรือข้อตกลงเบื้องต้น อัสสัมชัญเกี่ยวกับการแจกแจง หรือเรียกว่า Parametric Statistics แต่ถ้าข้อมูลที่ศึกษามีการแจกแจงไม่เป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้น การใช้ Parametric Statistics จะมีความผิดพลาด จึงต้องใช้สถิติที่ไม่มีข้อกำหนดหรือข้อตกลงเบื้องต้นดังกล่าว ซึ่งเรียกว่า Non-Parametric Statistics
พวกเรากลุ่มที่ 4 ขอจบการนำเสนอเรื่องสถิติที่ใช้ทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากรไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ